สบายดีครับ สบายดีครับ มื้อนี้เขยภูไทจะพาไปเที่ยวโลตัสพระราม 3 รถติดมากๆ เลยท่านผู้ชม พาไปซื้อนมให้ลูกชายจักแพ็คสองแพ็คเนาะ ลูกชายก็กินนมเก่งๆ ลูกชายสองคน น้องคิดน้องวิน จะไปซื้อนม กำลังเลิกงาน เขยภูไทอยู่ปั๊มบางจากเนาะ ปั๊มบางจาก ข้างโลตัสพระราม 3 ติดกับถนนนราธิวาส ข้างคลอง เขยภูไทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยภูไทจะพาไปโลตัส ไปด้วยกันนะครับ นี่ก็คือพาหนะรถจักรยาน กำลังจะขี่ไป รถจักรยานขี่ไปทำงานของเขยภูไท นี่แหละก็คือปั๊มบางจากสีเขียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ป้ายโลโก้แบบนี้เลย โลตัส นี่ก็คือป้ายโฆษณาโลตัสพระราม 3 ติดกัน กำแพงติดกันเลย กับปั๊มบางจากที่เขยภูไททำงาน กับโลตัสพระราม 3 นี่ท่านผู้ชม อยู่ถนนนราธิวาสนี่ก็รถติดมากๆ เลย วันพฤหัสวันนี้เนาะ รถติดมากเลย ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าโลตัส โลตัสพระราม 3 เนี่ย กำลังมีมอไซค์วิ่งเข้าไปเลยเนี่ย ทางเข้าโลตัสอยู่ข้างถนนนราธิวาสเนี่ยก็จะมีรถปอเต็กตึ๊ง เขาเจ้ามาตั้งอยู่นี่เนาะ ตั้งที่จอดรถอยู่นี่ เนี่ยจะเป็นทางเข้าหลบแดดหลบฝน ปอเต็กตึ๊งอยู่ตรงนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โลตัสพระราม 3 นี่ก็จะมีที่จอดรถ มีทางย่างทางเดินแบบหลบแดดหลบฝนได้ รถกำลังวิ่งมาเนี่ยท่านผู้ชม ที่จอดรถนี่ก็มีหลังคาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ มีที่ทิ้งขยะด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นทางย่างทางเดิน จะสังเกตเห็นคนเดินไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเนาะ เป็นอาคารของโลตัสเนาะ เป็นห้างโลตัส สามชั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชั้นล่าง ชั้นบน ชั้น 3 เนี่ย ก็ใหญ่ยาวมาก ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นหม่องจอดมอไซค์ จอดมอไซค์อยู่นี่ พี่เก๋กำลังเข็นรถเข็นไป พี่เก๋มาช้อปปิ้งโลตัสหรือเปล่าเนี่ย ที่จอดมอไซค์ก็อยู่ข้างในเนาะ ข้างในก็มีที่จอดรถใหญ่เหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เดินมาฮอดชั้นล่างของโลตัสพระราม 3 แล้วท่านผู้ชม เดินเข้ามาแล้ว วันนี้เขาเจ้าซื้อทองเยอะมากเลยท่านผู้ชม นี่ก็เขาเจ้าซื้อทองคำเนาะ เยอะมากๆ เลย ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนเนาะ ขี่บันไดเลื่อนก่อนเด้อ มาตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปด้วยท่านผู้ชม มีพระพุทธรูปด้วย ตรงนี้เขาเจ้าขายโทรศัพท์เนาะ ขายโทรศัพท์ ขายลำโพง เครื่องเสียงด้วย เขยภูไทจะมาเอารถเข็นก่อน อันนี้รถเข็นเยอะมากเลย กำลังดึงรถเข็นออกมาแล้ว ตรงนี้ก็จะมีขายผลไม้เยอะมาก ผลไม้เยอะมาก อันนี้จะเป็นขายเครื่องสำอาง เครื่องสำอางเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้ ครีมทาผิว ตอนนี้มาฮอดช่องนมแล้วเนี่ย กล่องนม ลังนม ช่อง 11 นะ นมเยอะมาก นมเด็ก ไทยเดนมาร์ก รสจืด นมงัวแดง นมงัวแดงรสจืด ราคานี่ 350 บาทต่อกล่อง ก็จะเอาสองกล่อง น้องคิดน้องวินกินเดือนหนึ่ง ตกอยู่ประมาณ 15 กล่องต่อเดือน หลายตังค์อยู่ ตอนนี้ก็ยกขึ้นรถเข็นแล้วสองกล่องท่านผู้ชม 700 เด้อท่านผู้ชม 700 กว่าบาท งัวแดงรสจืด ซื้อนมให้น้องคิดน้องวิน นมงัวแดงไทยเดนมาร์กรสจืด กล่องละ 350 บาทท่านผู้ชม โอ้ แพงอยู่เด้อ แต่วันนี้ซื้อสองกล่อง เดือนหนึ่งก็กินอยู่ประมาณ 15 กล่อง สองคน ตอนนี้ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนี่ 763 บาท ตอนนี้กำลังลงบันไดเลื่อน บันไดเลื่อน อันนี้จะเป็นแบบเป็นเรียบๆ เนาะ แต่ข้างบนตอนขึ้นเนี่ยจะเป็นขั้นได ตอนนี้ก็ออกมาฮอดหม่องจอดรถแล้วนี่ท่านผู้ชมนี่รถเยอะมากๆเลย โอ้ รถเยอะจริงๆรถมอเตอร์ไซค์นะข้างในก็จะมีรถใหญ่เนาะ เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมรับชมคลิปเขยภูไทแล้วสนุกไหมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปเขยภูไทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ คลิปนี้ก็เขยภูไทจะขอลาจบแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย